สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายรินเฮ็ดแหนมค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแหนมหมูค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงยายรินบ่คะ <laughs> ยายรินคือเป็นสีอันเป็นบ่ค่อยโอเคปานใดมื้อนี้ค่ะมื้อนี้บ่ให้เห็นหน้ายายรินดอก คือผีหลอกให้พี่น้อง <laughs> เอ้ยจากหัวเจ้าของเฮ็ดเปียกเมียไม่อยากให้พี่น้องเห็นหน้าแบบว่าเหงาๆเศร้าๆ <laughs> ค่ะ พี่น้องคะแล้วเบิ่งแหนมเมืองนอกพี่น้องยายรินเฮ็ดน้อยๆบ่เป็นเด้พี่น้องยายรินมักใหญ่ๆค่ะ ตั้งแต่กี้ยายรินเฮ็ดแหนมหมูขายก็สิเป็นสามสามแท่งอันนี้ล่ะค่ะสามแท่งก็สองร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะห้าปอนด์แต่กี้อันค่าเงินบาทเฮาแลกได้เอ่อปอนด์ละห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะก็ได้สองร้อยห้าสิบจั่งซี้นะค่ะยายรินคิดอยากก็เลยคั้นซั้นเด้พี่น้องอือบ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายดอกพี่น้องค่ะเฮ็ดกินค่ะยายรินก็เลยต้องเฮ็ดอันใหญ่ๆ <laughs> คันแม่นเฮ็ดขายเฮาก็ต้องกะให้มันพอดีเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้มันพอดียายรินบ่ได้ใส่ถุงมือดอกเด้อค่ะเด้อเอาแบบบ้านๆนะคะเฮาสิบ่อ่าดราม่ากันเรื่องอ่ามือเปล่าบ่มือเปล่าเนาะค่ะเนาะขออนุญาตบาดคำหาเที่ยยายรินใส่คำเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็ได้ค่ะบ่ต้องใส่หนังยางค่ะพี่น้องดึงอ่าถุงพลาสติกให้ยืดอีกจักหน่อยแหน่เฮาก็มัดได้โลดค่ะมื้อนี้ยายรินบ่ได้ทักทายพี่น้องเป็นกิจลักษณะนะคะยายรินขอโทษหลายๆ <laughs> กำลูดกำลูด <laughs> โอ้ยอยากหัวค่ะคั้นจั่งซี้ก็อีกบ่กี่มื้อก็สิเปรี้ยวเด้พี่น้องค่ะก็สิตัดแต่งจักหน่อยให้เขาสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะห่อแหนมหมูต่างแดนยายรินบ่ใส่อันพริกสดไปพร้อมดอกค่ะยามกินก็จั่งค่อยใส่เอาโอ้ยเบิ่งคลิปหมู่ก็จนบ่จบสาวเจ้ย <laughs> สาวเจ้ยสวีเดนจบจ้อยโอ้ยเอาปิดคอกงัวให้พร้อมเรียบร้อยอืมเอาไว้นี่ละ สิแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ เวลาอัน มีหน่อยก็ใช้เวลาเบิ่งหมู่เฮ็ดเวียกครัวไปนำเฮ็ดแนวกินไปนำก็เบิ่งหมู่ไปพร้อม คลิปยาวปานใดก็เบิ่งให้กันเปิดฟังแฮงๆไปมีเวียกก็เฮ็ดในครัวไปค่ะยายลินนี่คือเวลาเลิกงานของยายลินเนาะค่ะเนาะ หรือว่าอ่ามาดามของหลายๆคน ที่ที่เฮ็ดช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ หลายคนก็เปิดร้านนวดก็บ่มีเวลาเต็มที่ ต้องทำมาหากินหลายคนก็เฮ็ดงาน แตกต่างสถานะกันไป ก็มีเวลาไปหาหมู่บ่หลายค่ะก็ต้องใช้เวลาหลังเลิกงาน ไปหาหมู่หาพวกจั่งยายลินนี่ เลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกิจวัตรประจำวันจั่งจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ แล้วก็อ่ากับเบิ่ง iPad ไปนำค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่ง iPad ไปนำ เพื่อให้อ่าบ่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ ส่วนยายลินสิได้หลับได้นอนก็ สามสี่ ทุ่มของประเทศอังกฤษ สามสี่ ทุ่มของประเทศอังกฤษกะ หมู่พวกอ้ายน้องทั้งเมืองไทยก็สิโหลดคลิปอันที่สองลงแล้วเด้ <laughs> คลิปแรกยายลินบ่ทันได้เบิ่งอยู่คลิปสองเขาเจ้ามาแล้วพี่น้องโอ้ยจักสิเบิ่งคลิปใดดีเอ้าเบิ่งคลิปใดทันก็เบิ่งคลิปนั้นละเด้อซั่นแหล้ว อืมบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อ่านใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ฟาด <laughs> ฟาดใส่หัวผู้บ่าวฮ้องอากโลด <laughs> ยายลินบ่ได้อั่น อั่นเฮ็ดวิธีให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะยายลินเฮ็ดง่ายๆซึ่งมาดามต่างแดนนี่ ก็นิยมเฮ็ดกันนะเท่าที่รู้จักยายลินใส่ผงแหนมโลโบค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ค่าโฆษณาของอัน ของยี่ห้อผลิตภัณฑ์ดอกค่ะแต่ว่า อ่ามาดามต่างแดนก็นิยม นิยมใส่อ่ายี่ห้อนี้เนาะค่ะเนาะมันสะดวกสบายง่ายดีค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนยายลินคั้นส้มหมูส้มเนื้อขายยายลินก็บ่เคยใส่ดอกอันแนวจั่งซี้มีตั้งแต่เกลือกระเทียม ข้าวเหนียว ใบตองกล้วย เท่านั้นล่ะค่ะ คั้นแบบธรรมชาติเรา อืม แต่ว่า อยู่เมืองนอกลางเที่ยเราก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อ อ่า ช่วยเนาะค่ะเนาะ เพื่อความรวดเร็วสมไว ยายลินอั่นบ่ได้หนังหมูมาใส่หลายดอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้หนังหมูอยู่เมืองนอกหายากยาก หายากหลายค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องขาแหนมหมูในต่างแดนเนาะค่ะเนาะแหนมหมูแบบง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ <laughs> ฟ้าวๆค่ะพี่น้องขาเห็นบ่ <laughs> ค่ะพี่น้องคะอีกจักสองสามมื้อก็สิส้มจ้วยฮวยเนาะค่ะเนาะก็สิรอตั้งแต่นึ่งข้าวผู้ใดกินข้าวเหนียวก็กินกับข้าวเหนียวไผกินข้าวเจ้าก็กินกับข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะค่ะเวลาส้มแล้วเราสามารถนำมาเอ่อ ดัดแปลงเป็นข้าวยำแหนมข้าวทอดก็ได้หรือว่าอ่าไข่เจียว อ่าใส่แหนมก็ได้หรือว่าสิเป็นแหนมทอดซื่อๆก็ได้หรือว่าผู้ใดที่อ่ากิน สดก็สามารถกินแกล้มกับพริกสดได้เนาะค่ะเนาะเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มค่ะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณทุกๆการรับชมขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องอ่ายายรินอินดี้ Channel ด้วยนะคะเชื่อว่าคลิปใดคำเว้าใดค่ะตกบกพร่องยายรินก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะเอาจักอันบ่พี่น้องคะเอาจักอันบ่เอาจักอันไปเป็นกับแกล้มกับข้าวบ่คะค่ะเฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ยายรินขออนุญาตบาดคำลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะค่ะขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย